หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ArrChannel ครับ ArrChannel Red Devil ครับ Red Devil Red Devil Red Devil เป็นยังไงเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆ โอ้โห pre-season นัดแรกของปีศาจแดงเรานะครับ เป็นยังไงบ้าง ดูจากฟอร์มการเล่นของนักเตะใหม่ ตอนนี้เราเพิ่งมีนักเตะใหม่ 2 คนเพื่อนๆพี่ๆ ที่ใหม่จ๋าๆเลยนะครับ ก็คือกุนย่าและเรออนนะเพื่อนๆพี่ๆ เป็นยังไงบ้างครับ การลงเล่นครั้งแรก pre-season ครั้งแรกของนักเตะใหม่ 2 คนนี้ เพื่อนๆพี่ๆว่าเป็นยังไงบ้างก็ดูแล้วก็ เตะกับลีดยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งลีดยูไนเต็ดเนี่ยฤดูกาลนี้ก็ขึ้นมาเตะในพรีเมียร์แล้วนะเพื่อนๆพี่ๆ ก็เอาเป็นว่าถือว่า ปีศาจแดงก็เพิ่งจะเล่นนัดแรกนะครับ เพิ่งจะกลับมาจากการซ้อมจากการหยุดพักไป พักไปประมาณเดือนกว่าๆเกือบ 2 เดือนนะเพื่อนๆพี่ๆก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางก็เริ่มจะแต่ละตำแหน่งแต่ละอะไรก็ต้องปรับจูนกันอะไรกันก่อนนะเพื่อนๆพี่ๆ เพราะว่าวันนี้เราก็เอามีทั้งตัวเก่าตัวใหม่ตัวเด็กตัวยุนU21 U อะไรเอามา สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ ก็ให้ลงไปสัมผัสบอล หมดทุกๆคนนะเพื่อนๆพี่ๆ ครึ่งแรกเนี่ยเราก็มีเป็นบรูโน่นะเพื่อนๆพี่ๆมีกุนย่าลงนะครับ มีอามัดลงนะเพื่อนๆพี่ๆชิโนโอบีเป็นหน้าเป้านะครับ แล้วก็มีกลางเป็นคาเซเมโร่เนาะแล้วก็มีเรออนเลออนนี่ เลออนนี่ใช้ได้เลยดุดันเพื่อนๆพี่ๆมีเดลิกเอยมีลุกชอเอยอะไรเอยนะครับ ก็ถือว่าเราก็ครึ่งแรกเราก็เคาะสนิมกันพอสมควรนะครับ นักเตะแต่ละคนนะ เริ่มมา เล่น กันครั้งแรกใน pre-season ก็ต้องปรับ กว่าจะเข้าที่เข้าทางอะไรก็ต้องใช้เวลากันนิดนึงเพิ่งลงเคาะสนิมกันนัดแรกนะเพื่อนๆพี่ๆเป็นก็เราก็บุกได้เยอะนะครับ ครึ่งแรกเราก็บุกได้เยอะนะ แต่ว่าเราก็เล่นสวนกลับเหมือนเดิมเพื่อนๆพี่ๆเราเล่นจังหวะสวนกลับเหมือนเดิมลีดยูไนเต็ดเขามีปีกซ้ายปีกทั้งซ้ายทั้งขวาเร็วจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดบางครั้งปีศาจแดงก็เอาไม่ค่อยจะอยู่สักเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ใช้จังหวะสวนกลับ ใช้จังหวะสวนกลับเร็วๆ บอลทะลุตามช่องทะลุทะลวงตามช่องอามัดเอยเรออนเอยอะไรเอยนะครับ แล้วก็มีบูโน่ส่งสวยๆ คุณย่านี่ก็ขยันนะครับ หาช่องได้ดีขยันได้ดี พิงบอลได้ดีไปกับบอลได้ดีคุณย่าเนี่ยนะครับ ก็ต้องปรับจูนกันอีกนิดนึงนะ เพราะเพิ่งนัดแรกของคุณย่าในสีเสื้อปีศาจแดงนะเพื่อนๆพี่ๆก็ต้องปรับอีกกันอีกสักหน่อยนะครับเพิ่งนัดแรกเองยังตัดสินอะไรกันไม่ได้นะครับ ก็ต้องดูกันไปยาวๆอีก 8 เดือน 9 เดือนเพื่อนๆพี่ๆ ลีกทั้งหมดเตะกันประมาณ 8-9 เดือนนะครับ เกือบ 10 เดือนนะครับ ก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับ อย่าเพิ่งไปตัดสินกันแค่นี้นี้ยังไม่ใช่เริ่มต้นนะเพื่อนๆพี่ๆนี้ยังไม่ใช่ลีกนะครับ นี้ยังเป็นแค่ pre-season นะครับ แล้วก็หมดครึ่งแรกไปก็เสมอกัน0-0 เปิดครึ่งหลังมาเพื่อนๆพี่ๆครึ่งหลังมาปีศาจแดง เปลี่ยนยกชุดครับปีศาจแดง เปลี่ยนยกชุดครับฮอยลุนลงมา ไมนูลงมา เมสันเมาส์ลงมา อูกาเต้ลงมาแฮร์รี่แม็กไวร์เอยดาโลเอยโยโลเอยดอกูเอยอะไรเอยนะครับ ในประตูก็เปลี่ยนเป็นทอมฮีตันนะครับ ครึ่งหลังเราเปลี่ยนยกชุดเลย กองหน้าก็เป็นลาสมูทฮอยลุนนะครับ โจชัวเซสซี่ยังไม่ฟิตนะเพื่อนๆพี่ๆโจชัวเซสซี่ยังไม่ฟิตนะครับ ครึ่งหลังมาเราก็มีวูบวาบวูบวาบพอสมควรนะครับครึ่งแรกเรามีครอยเยอร์ด้วยนะครับ ครอยเยอร์เราก็ถือว่าโอเคนะครอยเยอร์เนี่ยเริ่มได้ มีโอกาสตั้งแต่ปลายปลายฤดูกาลที่แล้วนะครับครอยเยอร์นะครับเด็กใหม่เรานะครับ แล้วก็มีเด็กใหม่อีก 2-3 คนก็มีเด็กที่จาก U21 ขึ้นมาอะไรขึ้นมาก็หลายๆ คนได้มาสัมผัสลงสนามกันเป็น สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ pre-season นัดแรกนะครับ ครึ่งหลังลีดเขาก็เปลี่ยนตัวพอสมควร เอาเด็กๆวัยรุ่น เอาปีกวัยรุ่น เอาจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดซ้ายขวามาบุกมาตะลุย มาบุกตะลุยเร็วๆ ปีศาจแดงก็ต้อง เล่นให้ มีวินัยแล้วก็สมาธินะครับ เจอปีกเร็วๆอะไรเร็วๆ เราก็ต้องตามติดให้ได้pressing เร็วๆเหมือนกันนะเพื่อนๆพี่ๆ แล้วก็ส่งบอลทะลุทะลวงตามช่องนะครับ จากอูกาเต้เอยไมนูเอยเมสันเมาส์เอยดอกูนี่ดอกูนี่ก็หลุดไปหลายจังหวะมากๆนะเมสันเมาส์ก็เปิด แม่นรู้สึกว่าจะเปิดแม่นขึ้นนะ เปิดลูกเตะมุมเอยฟรีคิกเอยอะไรเอยลาสมุทฮอยลุนก็เหมือนจะพัฒนาขึ้นนะเพื่อนๆพี่ๆ จังหวะพลิกบอลพิงบอลพลิกบอลจังหวะไปกับบอลลูกยงลูกยิงเหมือนกับกระตือรือร้นขึ้น เหมือนกับร่างกายจะฟิตขึ้นนะครับ เพราะว่าถูก จับ train เกี่ยวกับการยิงประตูพิเศษอยู่คนเดียวเลยนะเพื่อนๆพี่ๆรัสมุสฮอยลุนนะครับ อาโมริมจับ train การยิงประตู 1 ชั่วโมง เฉพาะรัสมุสฮอยลุนคนเดียวเลย ฝึกการยิงประตูอย่างเดียว ซ้อมการยิงประตูอย่างเดียวเพื่อนๆพี่ๆจากข่าวที่ออกมาในแคมป์คาริงตันนะครับ ก็ถือว่า เพิ่งนัดแรกนะ ยังดูอะไรกันไม่ได้นะ มาเคาะสนิมกันก่อนนะครับเพิ่งนัดแรกนะ เราก็ทำอะไรลีดไม่ได้ครับ0ประตูต่อ0โอ้โห แต่ช่วงก่อนหมดครึ่งหลังนี้วูบวาบวูบวาบฮอยลุนมีโอกาสยิงเมสันเมาส์เอยอะไรเอยอูกาเต้เอยอะไรเอยฮอยลุนก็มีโอกาสจังหวะหลายๆจังหวะ แต่ก็ยิงไม่ได้ไม่เป็นประตูเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็หมด 90 นาทีนะครับก็เสมอกันไป0ประตูต่อ0เพื่อนๆพี่ๆ0ประตูต่อ0ไม่มีประตูเกิดขึ้น ก็ถือว่ามาเคาะสนิมกัน ดูแต่ละตำแหน่งกันว่าจะมาปรับมาเปลี่ยนอะไรกันยังไง ก็อาโมริมก็จะได้ทดลองทีมไปเรื่อยๆนะครับ ทดลองตำแหน่งว่าคนนู้นจะอยู่ตำแหน่งไหนแบ็คใครจะอยู่เซนเตอร์ใครจะอยู่กองหน้าปีกเปิกอะไรอย่างเงี้ยก็จัดได้เป็น2ชุดเลยเพื่อนๆพี่ๆแล้วพอเริ่มฤดูกาลจริงๆก็มาว่ากันว่าจะเอาใครเป็นตัวจะเอานักเตะคนไหนเป็นทีม ก็คือเป็นทีมหนึ่งนะครับ อาจจะสลับสับเปลี่ยนทีม 1 ทีม2เดี๋ยวก็จะมีเอมโบโมเข้ามาอีกนะครับน่า จะบินตามไปที่สหรัฐอเมริกาน่าจะทันนะเพื่อนๆพี่ๆเอมโบโมนะครับคิดว่าวันจันทร์ก็น่าจะตรวจร่างกายเสร็จอะไรเสร็จทำเอกสารเลยเรียบร้อยวันจันทร์และน่าจะบินตามไปที่สหรัฐอเมริกานะครับนัดที่2เราจะเจอกับเวสต์แฮมนะเพื่อนๆพี่ๆเราจะเจอกับเวสต์แฮมที่สหรัฐอเมริกานะครับทัวร์ pre-season นะครับวันที่27นะเพื่อนๆพี่ๆถ้าจำไม่ผิดนะเราเจอกับเวสต์แฮมนะครับมาเราก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งเชียร์กันต่อไปเพื่อนๆพี่ๆเริ่มนับหนึ่งให้อาโมริมฤดูกาลนี้เริ่มนับหนึ่งให้อาโมริมกันใหม่ต้องให้โอกาสเขานะเพื่อนๆพี่ๆต้องให้โอกาสอาโมริมนะครับเรา DNA ผีแดงทั้งใจนะเพื่อนๆพี่ๆ DNA ผีแดงทั้งใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย Subscribe ด้วยเด็กผี